นะครับผม
ขอบคุณครับ
กล่าวสวัสดีครับกระผมแน็กกี้ The Comedian Thailand นะครับผมขอบคุณทางแสงจันทร์พระราม 2ด้วยนะครับ อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศดีๆต้องที่นี่นะครับผมแสงจันทร์พระราม 2ขอบคุณเสี่ยแปงด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อกลุ่มปิดกันมาด้วยในไลฟ์สดนะครับผม วันนี้สนุกสนานกับการร้องเพลง วันนี้สนุกสนานไปกับดนตรีที่เราฟังกันเอ้ย ไม่ไปไม่เอ้ยไปได้
อะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลิเกไม่เล่นแล้ว เอาระนาดกลับบ้านไปแล้วขนชุดลิเกกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
ไม่เล่นแล้วเขาจะร้องเพลงเขาจะฟังเพลงกัน
ระนาดกลับชุดกลับแต่ลิเกยังอยู่ไง
ให้พวกหนูเล่นหน่อยค่ะ
อันนี้เขาเรียกคอนเสิร์ตลิเกเต้ยเพื่อนเราเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อคือเชิญร้องเพลง อยากจะร้องเพลง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวคนเขาไม่เชื่อเราเป็นลิเก
เออ
เรามาต่อกรกันดีกว่า
ต่อกร
ต่อกรกันให้ทุกคนรู้ว่าเรานี่ก็คืออาชีพลิเกเหมือนกัน
ต่อสดๆเลย
โอ้โถ
ต่อสดๆเลย
เร
นั้นผืม
่องกรนี่ไม่อยากจะคุยนะ
ทำไม
พ่อกูตายคากรนะ
ว้ายทำไมตายคากรน่ะ
ก็พ่อกูอ่ะ
ว้ายเป็นอะไรพ่อเป็นอะไรทำไมถึงตายคากรอุ้ยน่าสงสารนี่พ่อตายนานยังอ่ะตายตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะว้ายแล้วทำไมไม่บอกฉันจะได้ไปเผาศพพ่อแก
คือ พ่อกู คือพ่อ ไปถามแม่มึงนุ่น
ว้าย
อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ มึงนี่ แต่งตัวเป็น ซันต้าเป็นมะเร็งอะ
มาเสิร์ฟความสุขให้พ่อแม่พี่น้อง
เรามาอวยพรให้พี่น้องที่มานั่งดูเราทุกๆโต๊ะกันดีกว่าว่าเรามีภูมิลิเกกันมากแค่ไหน
ใช่ใช่ได้
เดี๋ยวผมตั้งที่ผมแล้วกัน ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาเที่ยว
ไม่ได้มาแค่คนเดียว มาหลายคน
แล้วกูต่อยังไงอะ
มึงไม่ต่อครับเพื่อน
ต่อสิครับ
ฮะ
คุณจัดเดี๋ยวไม่ได้คุณต้องต่อเลยพอนัตตี้เสร็จปุ๊บคุณต่อเลย
ฟังอ่ะ
อ๋อต่อเลย
ต่อเลย
อีกเที่ยวอีกเที่ยวอีกเที่ยว
เป็นลิเกจริงปะเนี่ย
เป็นลิเก
ไอ้ห่าเอ้ยเดี๋ยวเสียชื่อ2เทพบุตรสุริรักษ์หมด มาเถอะครับมาที่นี่มีดีแน่
เดี๋ยวครับ
อะไร
ทำไมไม่กรเมื่อกี้เนี่ย
เอามาอยู่ที่ผมสิ ผมอยากจะตั้งกรอะไรมาเรื่องของผมสิคุณก็มีหน้าที่ต่อคุณเป็นลิเกนี่
ได้ครับ
มาเถอะครับทุกท่านสุขสุดขี
ไม่รู้กินอะไรเข้าไปมาไม่น่าทักเปลี่ยนหลายกรเลย
กินสุนทรภู่มา
แสนสุขี
สุขสุดขี
ท่านใจดีมาวันนี้ขอบคุณครับ
ที่พบที่ ผดทาง
กูต่อตอนไหน
เฮ้ยมึงเรื่องมากจังเลยเนี่ย
เรื่องมากว่ะ
เฮ้ยขอย้ายที่ได้ปะ
ย้ายที่
ตรงนี้ต่อยากว่ะ
แล้วแต่มึงเลยเอาย้ายไปเลย ไปอยู่ตรงนู้นก่อนสิมึงมาอยู่อะไรมึงอยู่นี่ดิ
ตรงนู้นมันต่อง่ายอ่ะ
มึงอย่ามาขั้นแบบนี้มึงขั้นแบบนี้มันเหมือนแบบตรงกลางมันมีอะไรดำๆโผล่มาอย่างเงี้ย แล้วกูขาวก็อยู่สองคนน่ะมันมีอะไรดำๆโผล่มาคนก็จะคิดอะไร
มันต้องมีข้อเปรียบเทียบไง มึงคิดลึกไอ้บ้า
ที่แสงจันทร์พระรามสอง มีความสุขดี
กรอนเยอะมาก ขอบคุณพี่ที่จะอันนั้นถึงจะให้ครับ
อีกเที่ยวที่อีกเที่ยวที่ อีกทีอีกทีอีกที
ที่แสงจันทร์นั้นเล่าหนา อาหารอร่อย
มากันบ่อยสมัยนี้ จะไอ้แก้ว
ไอ้เป็นอะไรของมึงอ่ะ
เรื่องมากมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ขอเปลี่ยนที่ได้ไหม
อยู่ไหน
ฮะ
จะเปลี่ยนที่จะอยากจะยืนข้างๆกู
เออ
เชิญ
ตรงมึงต่อง่ายอ่ะ
เอาให้มันดีนะเราเป็นลิเกเดี๋ยวเสียชื่อ2เทพบุตรสุดที่รักหมด
เออไม่เสียรัก
ทุกท่าน มาวันนี้ สี่
เอาละเดี๋ยวกู มึงอยู่เลยเดี๋ยวกูกลับพร้อมแล้วนาด
ร้องเพลงดีกว่าบรรยากาศแบบนี้ต้องร้องเพลง
เออ เออ
ขอร้องเพลงแบบว่าขอช้าๆหน่อยนะครับ
ย้อนยุคหน่อย
เพราะว่า ย้อนยุคสักนิดนึงเพราะว่าสมัยก่อนยุคเราเด็กๆเนี่ยพี่ๆน้องๆอาจจะเคยเที่ยวคาเฟ่แต่ตอนนี้ก็เป็นเหมือนร้านแสงจันทร์แล้ว เราร้องเพลงไอ้นี่พี่โนร้องได้ไหม
เพลงอะไรครับ
เสียน้ำตาที่คาเฟ่
เสียน้ำตาที่คาเฟ่สนิทกันเลยมา
ดนตรีไหม
อาจารย์ครับ เสียน้ำตาที่คาเฟ่
ไม่ต้องเต้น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  ยืนอยู่เฉยๆคนที่ดูไม่สกปรก
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสอง คน
เพราะความจนต่างดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นไปเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้ งานร้านก็เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้
เดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์เอง นี่ เล่นกันมากี่ปีนักดนตรีเล่นกันมากี่ปี
อาจารย์
เล่นกันมากี่ปีเนี่ยเป็นอาจารย์กันมากี่ปีเด็กเรียกอาจารย์ละ เล่นให้เพื่อนผมร้องได้ดิ ไอ้สูงกว่านี้เอาสูงกว่านี้
มึงเคลียร์เลย
เดี๋ยวกูจัดการให้เพื่อนกูจัดการให้เลยเดี๋ยวมึงตั้งเสียงรอไว้เลยกูจัดการให้
มึงเคลียร์ให้กูหน่อย เคลียร์ให้กูหน่อย
ตั้งเสียงไว้นะตั้งเสียงไว้
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสอง คน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหา งาน
เธอได้ งานเด่นไปเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน บอกเป็นกรรม
โอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยไม่ได้ว่ะ
แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
คือมันไม่ได้ไง
ติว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 ไม่ให้ทำปากติวติวทำปาก อันนี้หยอกอันนี้หยอกอาจารย์ขอสูงกว่านี้หน่อยสิขอสูงกว่านี้หน่อยนึง
เอาสูงเลยค่ะ
เอาให้มันสูงเลยอ่ะเพื่อนผมมันร้องไม่ได้ไงมันไม่ได้
ครับอาจารย์
ไหนกิ้ง แล้วโอเคได้นอนแล้วเอาเลย
เคลียร์ให้กูด้วย
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน ต่างดิ้นรนหา งาน
งานเด่นไปเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน บอนเป็นกรรม
เดี๋ยว
ไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้นี่คือมันไม่ได้คีย์
ไม่ได้เหนือ
ร้องเพลงเลยจะพาไปฟังแล้ว
อีควาย
ไปฟังเพลงคู่กันเลย
อ่ะ
ครับอาจารย์
ไป
เพลงต่อเลยค่ะ